เออ
โอ้ยเสียงน้ำเปื่อนเบิด
มือมือคอยไม่ได้เปื้อนเลย
นานเลย
นานกันเมาเด้
เออ
เละมุดเพื่อนเลย
ว่าโดนแล้ว
เฮ็ดยังลุง
เอาเมียไปอยู่น้ำ
นี่นี่แหละสิ่งเล็กนะมันเปียก
เออฝนตกพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่เนาะ
ฮะ
เชื่อมบ่ได้เนาะ
เชื่อไม่ได้ไหม
แล้วไฟเสาหัวตาย
เออ
ตัวไหนไม่แรกเลยไปอยู่นะ
มีเชื่อมอยู่พี่
เขาจ่อยมามาให้น้องเขาจ่อย มาเยี่ยม เพิ่นมาเยี่ยมเพื่อนครัวใหม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องครับ
ขึ้นหน้าขาวเถอะวะ
สบายดีพี่น้องรับสาวพี่น้อง หาสามี
มาหาสามีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาหาสามีเพิ่นว่า ตอนนี้ฝนตกพี่น้องไอ้สร้างก็อยู่ข้างในน้ำ ฝนตกแดดออก โอ้ฝนตกข้างนอก
เป็นปูนเลยนะข้างนอก เป็นปูนเลย
บ่
ถ้าไม่ได้ทำเลย
นะ
ก็ได้สิ ทำห้องได้
กันห้องนะทางซ้ำ
ปากของเรา
ทั้งเทิงมูลเขาขัน เพราะว่าเวลาโตมามันจังทีแหวะเขานั้นเลยนะ
เพียงได้ประกาศเป็นหอต้นหลับหลับนี้
เออ
อ่านไปก่อนเนาะ
นี่ฝนตกพี่น้อง
อ่านได้ต้นบ่ ก็เจ้าบริโภค
เออผ่านนะ
ผ่านก็เลยเนาะต้องผ่านอยู่แหละ
เราจะได้เปลี่ยนออก
อันนี้
น้ำไปเลย
อีหยังเป็นทางนะ
ปลักไฟปลักไฟ
อันนี้ตู้เสื้อ ผู้ชายนี่ค่ะ
อีหยังอ่ะ
อันของสาวจอยพนะรับสาวจอยพนันเออบอกไว้ก่อนรถค่าพนันสาวจอยนี่รับบ่อ่านผู้ชายนี่ค่ะ
ก็เอานมมาให้มันกินนมข่อยในตู้นะ
ที่แต่ความมันน้อยนะ
พออนุญาต
ถ้าขับได้
กด ไว้ใส่ เพราะว่าเรื่องเจ้า
น้ำไปของสามี
โอ้ยคนแรกนะ
ของคุณอะไร
กินบ่กาแฟ
ถามว่าใครเป็นผู้ชมปูนอยากเห็นหน้าเดียวนี่ ถามว่าขับนี่ เดี๋ยวหาทางใดก็บ่เห็นผู้ชมปูนนั่น เห็นหน้าผู้ชมปูนน่ะเดียวนี่ โอ้ย แม่
ครับ คนไทยก็ถามกันบ่
แม่
เออ เห็ดกันอ่างล้างจานเนี่ย
ล้างจานกันล้างมือ
ล้างมือนะล้างจานคอยล้างดอกมัน
บ่อยเด็ก
เออ
มาหาลัง
เฮ็ดนั่น เฮ็ดนั่นแหละ
ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
หาคอย
ใจบ่บ่เลย
อ้าวกระจ้าแต่ว่าเออ
แบบบ่สั่ง
มันอยู่บ้านมันมันหายากแล้วอยู่บ้าน
ไม่ว่าชินนะ
มาเลยได้ที่เว่า
ไปล้างมือก่อน
ชิ้นเลย
ไปล้างมือก่อน
มือน้ำชิ้นเลยปะ
เออ
โอ้ยเสียงงามเสียงเบิด
ไป
มือคอยไม่ได้เปื้อนเลย
น่าเลย
นานกันเมาเนี่ย
เออ
เละมุดเพื่อนเลย
มันไม่ได้เปื้อนน่ะ
รอนั่น
ปะยืมเรื่องของน้ำเลยเด้อ
เออ
ล้างมือไม่ยังดอก
ให้ไป
บ่บ่สะอาดเอ้ย
ไปเลยแม่
ไปไปล้างมือนะ
ทางว่าสิมาหาผัวมาหา
นานกันเมาเลยปวดใจนะ
เออมาโอ้ใจ
ได้เสียเพื่อนเลยแล้วพัวคอยนะเออ
เออบ่ดอกจ้ะ
เพื่อนเพื่อนว่าจะเสียมือเสียมือ
เสืองามมาเลยว่ะ
เราเมียห้าสิเด้อ
โอ้ยบ่ต้องเกรงใจดอกอันคุณเพื่อนนะ
โอ้ยถ้าเกรงใจได้เมียเราไม่ใหญ่เนาะ
เอาเกรงใจอยู่
หมู่กันสองคน
เออ
คู่กันเลยคอยกับเจ้าเลยพ่อ
อ้าวถ้าอาสองคนมันมันม่วนเด้อ
คู่กันเลยคอยกับเจ้าเลยพ่อนะเขาจ่อยพ่อเป็นไร
เอาผู้เดียวผู้เดียวใครกลัวได้ หลายคน
ในใจก็จะได้เป็นสามผู้แหละ
จะเลี้ยงไว้ว่าจะหลับได้บ่
ผู้ที่สองผู้ที่สามให้เรียกเลยเว้ย
ง่ายเนาะ
น้องก็เรียกแต่ผู้เดียวเลยเนาะ
จะหลับบ่อั้นอีกแล้ว
คนเชื่อมมันคนเชื่อมกับเชื่อมพี่น้องเชื่อมอยู่ใน มันอยู่นอกฝนตก
ก็เสียทีครับ
พ่อจะบอกจะคุยผู้แจผู้เช้าเด้อ
เออนี่คุณ
มีมองลงแล้ว
มันคอยว่ามันยิ่งคนมักได้สมัครผู้ชายได้
เฉพาะจังหวะอันอุ้ยจะคุยกับคนโดนผู้เช้ากับคุยดอกว่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยมันมีช่องมีสาม
ชีวะได้มันอ่อน
ใช่นะ
ไอ้ไอ้แสงเหรอวะ
เอ้ย มีมองลงมาแล้วเฉพาะมันจะบอกจะคุย
โอ้ยเจ้า
ของโกหกจ้า
ตายเลยจอยเลยวันนี้
เออให้พี่ไอ้ทักในเรื่องเว่าเลยเด้อว่าไอ้แสงไง
ได้ได้ได้
คอยน่ะเขามาไม่ยิ่งเลยนะสมัครผู้ชาย
จอย
นะ
ข้าเจ้าหู้แล้ววันนี้ได้เฮา
ผู้อย่าง
หูเฮามียังกันอยู่บ่
ว่าหู้ว่าเฮามียังกัน
เอามันมีนะพี่น้อง
เออ
มันมีได้
ก็ได้ลงอ่อยแล้วหู้ได้นี่
นี่เราการสนุกนี่กับมัน
เฉพาะจังเที่ยวลงหวยเลยๆไปหลัดมันหากันอยู่ก้อนไม้นะจ๊ะ
ไม่
ได้ความหลักที่แจกมาแจกอยู่หม่องเดียว
เจ้าเนาะ
เออ ตะกี้เราช่องที่โยมลุกได้เลย
แบ่งให้เราเมื่อไหร่แม่แบ่งให้เราเมื่อไหร่
คนสุดท้ายประคองประคองน้องเคยมาเป็นโต มันบ่ได้ว่าร่มๆแรงๆตัวนี้มันมาเละมันมาเออมาโล
โอ้ยไอ้สำคัญอยู่
นาน ได้
โอ้ยมันใกล้เจอมัน
นี่ครัวเก่าเฮ้ย
เนาะใกล้เจอถ้าเอามาผิดก็ได้อันนี้กว่า
โอ้ย แต่ว่าไปว่ามาได้กับส่วน
ออกมานะ
สวรรค์
นี่เออมันผิดกับกว่านะคือมันใกล้เจอเขาลงไทยผม
ออกมาพิมพ์มันกันราคาอีกหนึ่งแล้ว
ใช่
แพง
บอกว่าตำอินนี่ตำอินนะต้องมาผิดโล
เราโหยังกับ
เออ
จะเห็นพิษแล้วนี่
เออเพิ่นว่าเห็ดพิษพี่น้องอะ
ใกล้เจอคือ
ที่ส่วนน้องชาย
เลยทุกอย่าง
อะ
ใจ
จูมบานะ
อืม
หลักการคนละคนทาง
ขับให้คืองานไป
ของตัวเองแล้ว
เขา เขาหญ้านี่แล้ว
นี่ได้
เออ
แบ่งเห็ดบวกมันเมื่อให้ซะจ่อยพี่น้อง
โอ้จะเสียหายได้หักไว้กินหนึ่งกว่าอืม
แบ่งเฮ็ดให้ซอยจอยแม่ เมื่อเมื่อแกงพี่น้องเอ้ย
เอามาแกงแล้ว
แบ่งกันแกง
ไปเพื่อนกันนะ
ไปใหญ่งัว
เห็น
เห็นบ่ได้ตั้งใจไปหา
เออ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่า
อืม
พันปฏิมานํกับย่านเขาเก็บว่าซะ
แม่นบ่
สุดคนดูไว้
พอดีพอดีแกงขึ้นฮอด
จะ
พอดีแซ่บนี่
คุณว่า
เอ้า
โอ้จะสิหา
แกงพอดีแซ่บ
หักเอาไว้กินหนึ่งกว่า
อ๋อมากินน้ำกัน
นี่เด้นี่เด้นี่นี่กินนำกัน
โอ้ยเอาละเออให้ค่ายบ่นะ
เฮ็ดอันนี้
อืม
เฮ็ดหา
เฮ็ดยังไงแม่
กินเป็นอยู่
เฮ็ดหาดอันนี้จะเป็นเฮ็ด
เฮ็ดหา
นี่มาหาอยู่
ก่อนเฮ็ดก่อขาว
ของน้องชาย
เออ
เรื่องอะไรจะคุยกัน เรื่องรอบนี้ต้องไปก่อน
เฮ็ดปวกเขาดอได้นี่
อืม
อีแม่สิบ่มากเลยเนี่ยเฮ้ยจ่อย
มาม่าเลย
บ่
อ่า
ใช่ปะ
เสือเสือคนครัวคือร้านเนี่ยเสือ
นะนั่นนะคอยละ
<laughs> เอ้าเวลาอันนั้นเนาะเฮาก็สิเก็บของ
คือผมมีจังหวะกัน
งามก็ได้ก็ไว้นี้
อืม
เพราะว่ามันควันไฟดำเด้เก็บของ
มันไปรอของของพี่อ่านเขาก่อนหรอ
เนี่ยได้งามๆก็เอาไปหม่องเฮือนครัวงามเลย
อืม
บัดเวลาแขกไปไทยมาโอ้ยข้าเจ้ามีการมีงานขึ้นเฮือนเฮาก็มา
รอบนี้พี่อ่านขอ
อืม
มาได้มันเฮือนครัวก็มีแหละค่ะ เฮาก็เฮ็ดของ
อืม
เฮ็ดของเอาไปเฮ็ดหม่องล้างถ้วย
อืม
บ่ได้ลอยมาผ่าวะ
ฮะ
บ่ได้ลอยมาผ่าวะ
แต่ว่ายังไม่เข้าใจ
บ่ได้อิ่มเลย
เอ็มร้อยเหรอ
ลอยบ่ได้มาผ่าบ่จะกวนน่ะ
ว่าไม่ใช่พวกกินซะ
โอ้ซื้อไม้กินน่ะกว่า
อ้าวตับตับนั่นตับซองคืนว่าสิซื้อให้กินเออ
อัน นี่แหละ จอยเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้รถน้านี่เนี่ยจะว่าฮอตท้องขึ้นสามขึ้นแล้วนะ
จอย ล้างคักๆเด้อบ่ได้อันนั้นได้บ่ได้ล้างท่านผักได้หาหาเกษตรเพื่อน
นอนสองคืนสามคืนยังห้องน้ำ
อย่าไปเหตุได้อย่าไปคุยคืออื่นนะไปนอนน้ำอยู่ว่าคุยอ่อนคุยคุยเป็ดหนูบ่เอาไหนนะ
ห้องน้ำยังว่าง
อ่อนกับอมกาอมกับคุยอะไรอะไรอยู่ ทำบนนวดตอนนี้
มันบ่อ่อนนะลอกมือก่อนนะนี่เนี่ย
อ้าวคุณจะมันจ่อยไปแห้งเว้ย
บ้าแต่จอยมันบ่ได้น้อยคือคือหน้าตาได้
คนมักของใหญ่ๆต้องคัดปากคน
เพิ่นเพิ่นนี่บ่ปากเพิ่นบ่ได้นอนหลับได้นี่ เพิ่นพังอยู่ได้นี่จอยเอ้ย เพิ่นบ่ได้นอนหลับที่นี่ได้นี่นะ
ระวังเมียเด้อระวังเมียหูเด้อ
โอ้ยเสียแต่บ่มีส่งเนาะ
ใช่
ช่าง
ไป
เรื่องตัวนั้นมันมันติดบ่
แนวมาดูหาช่าง ว้าวหล่อแล้วว่ะ
บ่เห็น
นั่นสิพูดดีบ่
เห็นที่มีอันมีโคมบ่
โคม นี่อยู่ตัว
ชกแว่นตัวนั้นก็ไปแล้วมืดกึบแล้วบ่เห็นหมดอันนั้นจังเลย
เป็นใช่พอ
บัดสิว่า
แว่นซื้อแว่นดำก็ไปแล้วบ่เห็น
บัดช่างสิว่าอยู่ได้หอโคมมาจอดเล็กโอ้ย
เอามาออกมากลางคืนนี่เหรอ
<laughs> เขาจ่อยตกใจอันฉางเชื่อมมันพี่น้องไง
ใจพี่น้อง
<laughs> ตกใจ โอ้ยว่าซะ ไปใส่มาเบิ่งนี่
มาจะกินหมูกระทะพี่น้อง
อยู่ใส่คุณโน
เจ๊แสดง
กันเจแสดงอ๋อ
แม่ เผื่อเผื่อกินเงินเดือนเลย
เออมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สาม
ไปบอลบัดแห่
เมื่อใด
จะสามมือน้องเขียน
อยู่ไทยน้องเทียน
ว่ามันอันนั้นมันอันนั้นมัน
ไปกับเจ๊แสดง
มันยาง
ไปกับใครเนี่ย
ข้างหลัง
เจ๊แสดงหลายคน
เจแสดง เออ ไปกับไป มันเต็งสิว่าง มือได้ล่ะ
จับจับเด้อ
ที่อะไรวะที่
โอ้ย
ที่สิบเจ็ดบ่
โอ้ยมันนี่ห้ากับสามเองสิบเจ็ดเดือนหน้า
บ่คำซาเนี่ยนั่นสี่หามือเงินซา ซามือนะ ที่เราที่เจ็ดบ่ที่ยังลืม
เงินเท่า
เฮ้ยเขาเอาลงมาได้นี่นะแช่
พาพี่กวางไว้ซะ
ยังมือ
โอ้ย ข้าวอ๋อยังบ่ทันมีขาพิศา
คิวมันนะเพราะขารถซะก่อน
มีเงินขาดรถจะยัง
มาเอาโคมมายังน่ะ
ยังบ่ได้ก็ขี่เดือนหนึ่งกันไปหรือว่า
มันยืมเพิ่นสิเสื่อมเลย
มันมืดพี่น้องเลย
เอ้า เอ้าหัวนี่มันหันแหนก
คันใดคันใดดีมาเดียวลุงนี่
ไปบอกไปอยู่นั่นมันมันบอกไปบอก ขอมือหน่อย
เจ๊
มือ
ไปบ่
มือมือ มือเออ
บ่นั่นสิ
ขอมือไหมมือ
นี่
ขอมือเร็วมือมือ
เดี๋ยวตัวเดียวนี่
มือมือ ขอมือนะ
เพื่อหลอกใหญ่เนาะ
อืม อะไรก็เฮ้ย
เราด้านชิ้นเราใหญ่
ไงอ่ะ งามเด้สมัยนี่ทางสีสมัยนี่
อืม
มันคือสมัยตะกี้
ตั้งเร่งบ่ได้ลูกอ้อยเลยเหลือตา
ไว้ตาเลย
ก็บ่นั่งลง
ผมมาสำรวจ
เป็นใจ
สำรวจเฮือนครัวใหม่
แม่บ่ได้
พอเพิ่นสิได้มา เฮ็ดเฮือนครัวใหม่บ่ หรือสิมาลดสลองสลองเฮือนครัวใหม่ไปแล้ว
มาแล้วนะจ่อย
เออมากเลยเนาะมาเป็นทัวร์
มาเฮือนครัวเนาะ
โอ้ยเป็นพ่อเป็นตะเรือใจนะวะ
เออถ้าคุณหน่อยใจถ้าคุณหน่อยใจ
เด้ได้ได้ได้ดีแล้วลืมกันเขาอ่ะ
ผมเล่นดีแล้วอ่า
ยามใดดีแล้วที่
ท่าน ท่านรักสีหัวกับสีสีให้
ยามใดดีแล้วที่
ได้ของใหม่ลืมของเก่าเขาอ่ะ
เรียกว่าเจ้าจะได้มาใส่
ได้เก่าลืมอ้ายแล้วขนาดนี้
ขอมือนะ
ล่างทุ่มเขาใหญ่
มือขอมือเออ
หยอกคนซื้อ
เดี๋ยวเอาขนมไปกินเด้อเดี๋ยวเอาขนมไปกินเด้อมือมือมาขันอยากกินขนมเร็ว
นะ
เร็วๆมือมาเออ
ธรรมดาเลยเพื่อจะได้เงินเพื่อน
เดี๋ยวได้กินขนม
เคยเห็นดาในโทรศัพท์
ตัวมันสิงานอยู่เลยออกมาจอย
งาม
งานอยู่บ่
มันแน่
มืดเนาะ
กระดอง
กูทั้งหมดทั้งหมดสิเป็นอ่างล้างจานแหละกะเตาแก๊ส
กระดองเกี่ยว
แล้วก็วางของพูดวอเออไปเห็ดสั้นนะเห็ดสั้นบ่ได้ขันแต่เห็ดสั้น
ลงเลย
อืม
คือบ่อยบ่
อืมแม่นแม่นแม่นแล้วก็ที่ปูกระเบื้องนี่
เพราะว่าเข้าที่มาบ่ฮอดแต่พวกไปเวียงมือมาฮอดเฉย
ไปไปยามเช้ามายามเช้าบ่
มันบ่ได้ใกล้แต่ว่า
กว้างเติบอยู่
ฟังเว้าเด้แต่ที่ขี่รถเข้ามึงไปเพราะว่าไปยามมื้อเช้ามายามมื้อเช้าเด้อ
รถส่วนโตเด้
จักไปขี่ตอนไหนมาไวแท้
ไปก็ไปจนแจ้งบ่ไปก็มาบริจาคว่าเนี่ยจ่อย
ฮะ
ไปก็มา
เออลูกตันลูกอีรันบักบักลัง
บ้านใจน่ะ
อ้าวเมียมันตันเลย
น้อยก็น้อย
นอเวียนเนาะ
น้อยแล้วมันน้อยเลยมันใหญ่ก็เป็นแล้วมันน้อยเนาะ
อยากได้สั่งอยากได้สั่งเห็ดครัว
ว่าใครผ่านมาเยอะแยะ
เขาคือได้ผัก
ว่ากินแซ่บนะกินมาเขา
อันไหนก่อนไอ้แซง
พวกพวกเขาคือได้ผักแท้
ว่าไปได้ไปผมเป็นได้แต่ก็อมได้
พื้นเราเพิ่นผู้สาว.